หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
คิดไปเองใช่ไหม บอกกับฉันคำเดียวฉันพร้อมเข้าใจ แค่บอกว่าเธอไม่เคยรักกัน
สวัสดีค่ะพวกเรา DESTINY ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา DESTINY ค่ะจอยค่ะ
แบมค่ะ
วันนี้เราจะมาทำคำถาม Q&A
ก็นะคะเราก็จะมีคำถามที่เป็น หมวดเกี่ยวกับเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวคำถามนี้ก็จะถามทั้งเราแล้วก็ถามทั้งวาแล้วก็ผู้เลย เนื่องจากบ้านเราอยู่ไกลกันนะคะ ก็เลยต้องทำเป็นคู่
ใช่ อย่าไปจิ้นกันละ <laughs> อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าต้องเลือกจิ้นกับใครในวง DESTINY อยากจิ้นกับใคร แบม
จะเอากำลังจะบอกจอยตอบก่อน คือถ้าเป็นเราเราเลือกผู้ เพราะว่ามันดูเงียบๆดี ถ้าไปจอยเดี๋ยวบ้านแตก คุยกับมันไม่รู้เรื่องค่ะทุกคน
ข้อที่สอง ถ้าแลกอวัยวะหนึ่งอย่างกับเพื่อนในวง อยากแลกอวัยวะส่วนไหนแล้วแลกของใคร ถูกแล้ว
ไม่ ใครจะตอบก่อนไง
ตอบก่อนก็ได้ผัดกัน
เราเลือกตาของว้าแล้วกัน เพราะว่าว้าเป็นคนตาสวยมาก แต่เราอะตาไม่เท่ากัน เราก็เลยอยากได้ตาของว้า
ส่วนเราอยากแลก <laughs> คิ้วของแบม แบมคิ้วมันสวย แต่เรา
แต่มันในกล้องมองไม่เห็นคิ้วเลยอะ
ใช่ เรานี่นึกว่าไปบวชชีมาเนี่ย
ไป
ข้อที่สาม ถ้าสลับร่างกับคนในวงได้1 ชั่วโมง อยากสลับร่างใคร อ่ะตอบกัน อยากสลับ ร่างวะ
เพราะว่า
หุ่นมันดี <laughs>
สลับแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำดูหุ่น เฮ้ยเหมือนโรคจิตเลยอะ
มองไปข้างหลัง เอ๊ะอะไรมันหายไปเลยวะ
อยากให้ว้ามาดูคลิปนี้ เออแต่ว้าต้องดูอยู่แล้วแหละ
ใช่
เรา สลับกับใครวะ สลับกับผู้แล้วกัน เพราะว่าจะได้ไปเที่ยวทะเล เป็น1 ชั่วโมงเองอะ ต่อไปนะคะก็ ถ้าเป็นผู้กำกับให้แต่ละคนในวงนะคะ เป็นแบบว่าเล่นละคร จะให้แต่ละคนรับบทแบบไหน character แบบไหน ตามความคิดของเราเองเลย
เอาเรื่องอะไรดี
ไม่ต้องเรื่องอะไรก็ได้ แล้วแต่แบบตั้งขึ้นมาเลย ตั้งขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้จอยรับบทเป็นประมาณแบบว่า เป็นตัวฮาในเรื่องเลยอะใครถ้าเกิดใครเคยดูซีรีส์เพราะเราคู่กันนี่คือต้องเป็นกันสมายเลย แล้วก็ว้าอยากได้เป็นแบบว่ารุ่นพี่ที่เป็นทอมนะ แต่ว่าต้องเป็นทอมแบบ แซ่บๆทาปากแดง ทอมแบบ เป็นทอมที่แบบว่าแบบเป็นเจ๊เขาเลยอะไรเงี้ยผู้ก็อยากให้ผู้เป็นประมาณแบบว่า
ทำ
เด็ก nerd nerd เลยอะเนิร์ดแบบเนิร์ดสุดๆไปเลยอะ ส่วนเราก็เดี๋ยวเป็นคู่หูกันเอง
นั่นแหละตามนั้นเลยตรงไป
เราค่อนข้างคิดเหมือนกัน
ใช่
เราคิดเหมือนกันนะมันไม่ได้ลอกเราเลยแค่คิดเหมือนกัน
<laughs>
ต่อไปทุกคนรู้แหละเราดูโพย ต่อไป ถ้าแสดงซีรีส์ วาย ทำไงว่าวายแป๊บนึง
ไม่ต้องถามหรอกรู้เขาก็รู้อยู่สิที่ว่ามันเป็นยังไง
นั่นแหละถ้าสมมติต้องแสดงซีรีส์วายนะคะทุกคน แบบอยากคู่กับใครในวงอะ
ก็คือว่า
จอยอยากคู่กับว่า เราเหรอ <sighs> อยากคู่กับผู้แล้วกันมันดูเรียบร้อยมันดูเป็นแบบ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งดี น่าจะแบบคู่เราน่าจะเทพแต่คู่จอยน่าจะปั่นป่วนอยู่
น่าจะตีกัน
ว่าคนไหนรุกคนไหนรับ ต่อไป ถ้าต้องเดทกับใครในวง ต้องแบบต้องจำใจไปเดทอะจะเดทกับใคร
เดย์กับแบม ได้เมาส์กันได้เมาส์กัน
โอ้โห แน่นอนอยู่แล้วแล้วเราก็จะไม่นั่งคุยเฮ้ยอะไรอย่างงี้
ใช
ถ้าเราใส่เมาส์เราก็เลือกจอยเหมือนกันนะ
่
ต่อไป
เคยหาอะไรกินดึกสุดเวลาไหน เที่ยงคืน
ดึกสุดเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ของเราดึกสุดเหรอ น่าจะประมาณ แต่อันนี้มันมีเรื่องเล่านะไม่ใช่ว่าเราแบบกินดึกนะคือน่าจะประมาณ เกือบตีหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นไปรำที่กรุงเทพแล้วก็คือหิวเพราะว่าเลิกงานประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วก็อาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็กว่าจะได้กินก็นั่นแหละเกือบตีหนึ่ง ต่อไป ถ้าตอนนอนแล้วแบบมันร้อนอ่ะจะทำยังไงบ้าง คำถามหลังๆนี่มาจากเพื่อนในกลุ่มนะว่าใครอยากถามอะไรก็ได้
ถ้ามันร้อนเหรอ ก็ <laughs> ก็อาจจะแบบไม่นอนห่มผ้านอนกอดผ้าห่มแทนอะ เอาขาเอาไปข้างอะไรประมาณเนี้ย
ของเราก็จะออกไปแล้วเข้าห้องน้ำแล้วก็ราดน้ำให้แบบตัวแบบเปียกๆแล้วก็ไปหยิบแป้งเย็นมาแล้วก็โรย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 แล้วก็นอนเข้าไปในห้องแบบตัวเปียกๆอย่างนั้นเลย
สรุปนะไม่หลับแป้งเข้าตา
ไม่จริงนะ ต่อไป ถ้าต้องเป็นแฟนกับคนในวงหนึ่งวันเลยอะต้องเป็นกับใคร
เป็นกับผู้
หนึ่งวัน
เป็นกับผู้
เนาะมันดูแบบว่าพาเราไปไหนได้
อืม ใช่
ถ้าเราคู่กันเนี่ยบรรลัยชัวร์
ต่างคนต่างไม่รู้อะไรเลย
ๆตอนนี้แสงมาจ้ามากเลยอะ
แสบตา
ต่อไป บอกความในใจตัวเองเกี่ยวกับวงมา3ประโยค อันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะ
อืม
บอกความในใจตัวเอง ให้วง3ประโยค
รักที่สุด อ๋อสามประโยคนึกว่าสามพยางค์ รักที่สุด ไม่ทิ้งกัน อืม จะบอกเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่น่าใช่นะ
<laughs> เจ้ากรรมนายเวรวะ
<laughs> ก็คงไม่มีคำไหนที่แทนคำว่ารักได้แล้วแหละ อืม
ของเราเอาจริงก็นึกไม่ออก โชคชะตา พามาเจอ ไปถึงฝัน ไปจบ
นี่ หล่อเฉย
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ต่อไป
มันมีบางสิ่งบางอย่างทุกคน
ก็จบคลิปแล้วนะทุกคน